กูก็ไม่ได้แล้ว อะไรวะ กูก็ไม่ได้แล้ว กูก็ไม่ได้แล้ว แต่เลื่อนตามใจมึงนะที่เหลือนั้นตามใจมึงเพลงบ้าอะไรเล่าไอ้ไรไอ้แหม่ม มีที่ไหนเพลงกูไม่ได้แล้วนะโรเปรตได้กูกูไม่ได้แล้วเอา แต่กูบอกเลยว่ากูไม่ได้แล้วก็ไปร้องเลยล่ะ ถ้าได้อย่าเที่ยงกันแต่มึงอีโทษใครว่ามึงกี่ครานเรียนหนังสือเอง นี่ก็ว่าแล้วคนเราใครดีก็ไม่ตาเราดีมึงอีพึ่งเพื่อนมันเปล่า กูบอกแล้วว่ากูไม่ได้แล้ว กูไป นี่มันเสียความรู้สึกใช่ไหม อืม อย่าหน่อยอกหน่อยใจเลยบักทองเอ้ย กูก็พอได้แล้วที่เหลือก็แล้วแต่มึง นี่แหละเพราะราษฎรเลือกกันมาคนละครึ่งไปไม่ถึงทั้งกูทั้งมึงยุบสภาเลือกใหม่ ท่านี้ปฏิบัติหน้าที่ลูกนาลั่งตรงกลางเขียนป้ายเชิญชวนเขาถีหน้าสำนักวัดถุงโพเอ็นค่ะทุกอย่างจะเรียบร้อย อแล้วไม่ว่าตานาจารย์หรือมามอบหน้าที่ เรานี่ลุยนี้ตามที่ปอกิจ มีปัญหาคอยมาปรึกษาลูกนะค่ะ อไม่ว่าสานุสิทธิ์รวมกันซะ อาจารย์นิตังกุศล เรารวมกันฝึกทำนำทาง ก็เป็นแบบอย่างเยาวชนบุญกุศลมาสร้างไว้ สังคมปล่อยได้ชื่นใจ แล้วเงินทรัพย์สินเงินทอง และเป็นสิ่งของอยู่นอกกายแม่นะ ก็ตึงว่าราชีพวางไว้ นี่เรานำไปได้ที่ไหน ปฏิบัติตามเรานำทาง ก็ทุกอย่างสีวิไลก็ตั้งใหญ่ติดโยคี อ๋อไม่ว่าเรื่องนี้มันยังยาก อ๋อยาดามันยังยาก คุณสมคิดที่เซ็นทรัลนะครับ กรุณามาพบเพื่อนที่โรงหนังด้วยจากคุณหมอ นะครับถ้าคุณสมคิดอยู่บริเวณแถบถิ่นนี้นะครับคุณสมคิดเซ็นทรัล มาหาเพื่อนที่หลังโรงหนังด้วยนะครับจากคุณหมอ โลกเราจะมีการพัฒนาไปถึงยุคไหนสมัยใดนั้นมันเรื่องของวัตถุครับ เครื่องมือเครื่องใช้เมื่อมีนักค้นนักคิดก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อให้มันเข้ากับสภาวะของสังคม แต่ถ้า มนุษย์ในสังคมขาดธรรมะ เครื่องมือเครื่องใช้ก็จะนำไปเพื่อการเบียดเบียนเพื่อทำลายกันมากกว่าจะช่วยกันสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นธรรมะเป็นสิ่งคุ้มครองโลก ธรรมะ มีความจำเป็นทุกยุคทุกสมัย ท่านอาจารย์ได้เปิดโอกาสขึ้นที่สำนักวัดทุ่งโพเอน สวรรค์จะบัญชาฟ้าจะลิขิตในสิ่งเหล่านี้กันอย่างไรครับพี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับท่าน พระมหานครอุจเจนี เป็นดินแดนที่มีความเจริญมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ แน่นอนครับ เมืองใดชาติใดเมื่อมีความเจริญมีเอกราช ก็ย่อมมีวัฒนธรรมของชาติ มีประเพณีของชาติมีขนบธรรมเนียมของชาติ สมัยนี้องค์ราชา โกศลพระแม่เจ้าวิมลทิพย์และพระธิดาไหมทอง ที่บริหารอยู่ในดินแดนนครอุจเจนี วันนี้เป็นวันอันสำคัญยิ่งใหญ่ของนครอุจเจนี เพราะวันนี้องค์หญิงไหมทองจะได้ ประกอบราชประเพณีอันเป็นพิธีกรรมอันสำคัญ มันจะเกี่ยวด้วยเรื่องใดและมีขั้นตอนอย่างไรครับพี่น้องหาความเข้าใจต่อมาครับ เรางันประเพณีของมนุษย์นี้จะมีค่า นาหนุ่ยนาก็ด้วยการเรารวมกันรักษาไว้ เราสืบต่อไงเยาวชนพอไม้ว่าคนรุ่นหลัง นาตินต้านใดเมืองไหน มีต้นใจประเพณีก็มีวันใจพัง เยาวชนคนรุ่นหลังไม่รู้เรื่องราว เด็กไม่มีวันจะเข้าใจ ในนครอุจเจนีรู้ นี่เรื่องการมีครูคือนู่ต้องเสี่ยงตาย เพราะประเพณีเรามีไว้ หนุ่ยนาพอก็ไม่รู้ว่าปบผู้ใจที่ไหน ถือว่ามนุษย์เราทำดีต้องได้ดี มีความสีวิไลเธอจะต้องเสียงพวงมาลัย นี่เป็นไปตามประเพณี ต่อตาผู้ใดได้มาเลยต่อ ถ้าตามีความเหมาะสมแล้วปองให้กลองวัง เต่านานั้น